สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาบอกมากล่าวกัน ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยว่าทำไมชาวตุลถึงมีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนั่นเองนะคะ ในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ค่ะ ตรงกับวันอาทิตย์พอดี นั่นหมายความว่าดาวประจำเรือนลาภะของคุณ คือดาวพระอาทิตย์ก็จะมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น มีกำลังมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และในขณะนี้เวลานี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์ยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนการอยู่ในเรือนการงานด้วย นั่นก็คือเรือนกัมมะนะคะ นั่นหมายความว่าโอกาสของชาวลัคนาราศีตุลเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็จะมีเข้ามาค่ะ ใครนะคะที่ทำงานประจำหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการช่วงนี้ก็จะรู้ก็จะรู้สึกว่างานยุ่ง งานเยอะสักนิดนึง แล้วก็มีโอกาสดีในการริเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ ริเริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะคะ แต่จะต้องเหนื่อยหน่อยนะ ต้องมีการบุกบ่าฝ่าฟันแล้วจะพบกับความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าโอกาสดีหรือโชคลาภดีๆนั้นได้มาจากความพยายามของคุณเลยนะคะ ส่วนดาวพระศุกร์ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณ ก็โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะมาอยู่ในเรือนของดาวพระอาทิตย์เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวเอง ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับตัวเองนะคะ ทรัพย์สินของตัวเองอายุอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถลองนำไปลุ้นดูได้ค่ะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ